จากเรื่องราวประเด็นร้อนนะครับเราไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของการขยายประเด็นครับ วันนี้ขอตัดตรงไปเรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับ คำว่าการขยายประเด็นคือเป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้ว มีข้อมูลรายละเอียดตามมา แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมเกาะติดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับคือเรื่องราวของ ที่มีทีมมือปืนครับบุกยิง นายก อบต.โคกสมบูรณ์ครับอยู่ที่จังหวัดนครนายก ปรากฏว่าบาดเจ็บ2นะครับตาย1ครับ เป็นนายกอบต.บางสมบูรณ์นะครับ ทางด้านตำรวจเองก็บอกว่าคดีนี้นะครับพอรู้ตัวว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างและก็ตามจับผู้ต้องหา4คน จับได้3คนหลบหนีไปได้1คน คนที่หลบหนีไปได้นี้เป็นคนสำคัญด้วยครับก็คือกุมารขาว อีก3คนนี้ถูกจับรวบตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ ในขณะเดียวกัน ตอนที่เกิดเหตุนะครับชาวบ้านก็บอกว่าการ ลอบยิงนายกอบต.บางสมบูรณ์คนใหม่นี้น่าจะเป็นฝีมือของใครเอ่ยชื่อออกมาเลยครับ แล้วเจ้าตัวที่โดนยิงเองก็ปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นคนนั้นด้วยแต่ว่าพยานหลักฐานยังไม่สามารถที่จะสาวไปถึง คนที่สั่งการครับ ทีนี้กุญแจดอกสำคัญที่จะสามารถสาวไปถึงได้นะครับก็คือ กุมารขาวคนนี้ครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ปรากฏว่ากุมารขาวที่ว่านี้ครับ ผูกคอตายครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีหลังจากที่หลบหนีไปตั้งแต่เดือนนะฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนา จนถึงกรกฎาคมหลบหนีไปนี้ประมาณเกือบ5เดือนครับตอนนี้กลายเป็นศพ ผูกคอตายแต่ว่า นายกอบต.บางสมบูรณ์เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการผูกคอตายแต่ก็ไม่มีพยานหลักฐานเป็นอย่างอื่นครับบอกว่าน่าจะเป็นการ ฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าจับตามองครับ เราไปดูกันนะครับจากทางด้านมติชน ผมตรวจสอบดูข่าวแล้วนะครับดูเหมือนว่ามติชนจะให้ความสำคัญต่อข่าวนี้นะครับและก็ลงละเอียดมากทีเดียวครับ โดยทางด้านมติชนเกาะติดสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ บอกว่านายกอบต.บางสมบูรณ์อโหสิกรรมบิ๊กกุมารขาวหลังพบเป็นศพในรีสอร์ทราชบุรีส่วนสาเหตุการตายยังไม่ปักใจเชื่อขอรอผลการชันสูตรครับเผยอยากจะไปร่วมงานศพแต่ต้องดูสถานการณ์ก่อน โดยเมื่อวานนี้ครับวันที่ 11 กรกฎาคมที่อบต.บางสมบูรณ์นะครับทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ญาณกร โทประยูรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.บางสมบูรณ์เปิดใจภายหลังจากที่บิ๊กกุมารขาวหรือว่านายรัฐพลตันสุวรรณรัตน์อายุ 35 ปีเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีร่วมกันลอบสังหารตนเองเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมจำได้เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันแห่งความรักครับ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับเหตุการณ์นี้ลอบสังหารเมื่อ วันที่ 14 ราวๆเกือบ 3 ทุ่มครับ โดยทางด้านเจ้าที่ได้ออกหมายจับ4ผู้ต้องหาครับจับได้แล้ว3รายเหลือเพียงแค่นายบิ๊กนะครับที่อยู่ระหว่างการหลบหนีก็คือบิ๊กกุมารขาวนี่ครับก่อนจะกลายเป็นศพผูกคอใต้ต้นไม้ในรีสอร์ทหมู่4ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเมื่อเวลาประมาณทุ่ม 10 นาทีของคืนวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยานกรนายกอบต.บางสมบูรณ์ก็บอกว่าครั้งแรกที่รู้ข่าวนี้คุณพรรู้สึกตกใจ เนื่องจากว่านายบิ๊กนี่เป็นพยานปากสำคัญหากนายบิ๊กรับสารภาพก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงไปถึงผู้บงการได้ทันที ประเด็นที่ทำให้เกิดข้อสงสัยเรื่องการตายของนายบิ๊กอย่างแรกก็คือตกลงเป็นการฆ่าตัวตายด้วยตัวเองหรือเป็นการฆาตกรรมอำพรางนะครับ หากผลออกมาเป็นอย่างไรก็จะเคารพการสอบสวนของเจ้าหน้าที่แต่ว่าในความคิดของตนมีแนวโน้มเอียง ไปทางว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางแต่เป็นเพียงแค่ ความคิดนะเนื่องจากว่าข้อเท็จจริงและก็ความจริงยังไม่ปรากฏครับ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยานกรบอกว่าการตายของนายบิ๊กจะกระทบต่อคดีหรือไม่นั้นตอนนี้พนักงานสอบสวนออกหมายจับไปแล้ว4คนสามารถจับกุมได้3คนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการส่งฟ้องชั้นอัยการส่วนอีกคดีก็คือการจ้างวานตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นซึ่งกุญแจสำคัญที่อาจจะซัดทอดในกรณีรับสารภาพตอนนี้ได้หายไปจากโลกนี้แล้วก็คือนายบิ๊กครับ ทำให้เกิดความกังวลว่าหลักฐานที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนได้ถูกเก็บไปเรียบร้อยแล้วหรือด้วยเจตนาของผู้ตายเองเราก็ไม่ทราบครับ ส่วนคดีฆ่าตนหรือว่าคดีจ้างวานนะครับยังไม่รู้สึกถึงขนาดท้อแท้ หรือปลงเกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการนะครับ โดยทางด้านนายกอบต.บางสมบูรณ์บอกว่าสถานที่ตายของนายบิ๊กหรือว่ากุมารขาวนี่ครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรี เท่าที่ได้ข้อมูลทราบว่าคนในครอบครัวของคู่กรณีนะครับ เขาไม่เอ่ยชื่อนะบอกว่าคนในครอบครัวของคู่กรณีแต่ว่ามติชนวงเล็บปิดอดีตนายกว่างั้นครับเคยทำงานอยู่ที่ราชบุรีอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ สถานที่ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นสถานที่ตรงนั้นครับ ไม่ว่าจะไปไหว้วานหรือไปขอความช่วยเหลือใครก็คงจะได้รับความสะดวกซึ่งเป็นข่าวที่ได้รับทราบมาก็อยากให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนอกจากนี้เอกสารที่พบจากตัวของนายบิ๊กเป็นพาสปอร์ตที่ถูกทำขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ หลังจากที่ผมถูกยิงก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับจึงมองได้ว่ามีการเตรียมตัวทันที อีกทั้งวันที่ 18 กุมภาพันธ์มีการเบิกเงินกู้จากธนาคารกว่า 200,000 บาทโดยให้ข้าราชการในอบต.บางสมบูรณ์ไปค้ำประกัน ซึ่งเป็นคำสั่งของคนในครอบครัวคู่กรณีซึ่งทีมหน่วยงานราชการคนนั้นไม่ทราบว่าคนนี้ไปค้ำประกันให้เป็นมือปืน คือไม่รู้ว่าคนที่ตัวเองไปค้ำประกันนี้เป็นมือปืนครับแต่เซ็นค้ำให้ในฐานะที่ทำงานในอบต.ร่วมกัน ทุกวันนี้หัวหน้าหน่วยงานราชการคนนั้นครับต้องถูกตัดเงินเดือนเพื่อชำระเงินกู้นี้แทนครับซึ่งเป็นเงินที่ใช้ในการหลบหนีครับนี่นายกอบต.บางสมบูรณ์ว่านะครับ นอกจากนี้มติชนเองก็มีการโค้ดคำพูดครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังคมเกิดความเข้าใจก็คือว่าวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะอโหสิกรรมให้กับนายบิ๊กใจผมมองเรื่องความเป็นจริง ไม่ว่ากรรมที่เกิดขึ้นจากการที่ผมเคยทำกับเขาในชาติก่อนหรือว่าเกิดขึ้นในชาตินี้ก็ขออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน แต่ให้แก่กันและกันแต่ว่าผู้เสียชีวิตและก็ญาติผู้เสียชีวิตที่ไม่ใช่ผมเขาเกิดความสูญเสียซึ่งผู้เสียชีวิตมีหน้าที่การงานรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของครอบครัวอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการนำผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางการยุติธรรมครับ นี่ท่านว่าอย่างนี้นะครับทุกวันนี้คนคนนั้นนะครับยังมีหน้าตาทางสังคมกินอยู่หลับนอนสบายคุณนพร อีกทั้งยังได้เรียนในสถาบันชื่อดังด้วยหลักสูตรระดับสูงด้วยผมมองว่าเป็นสถาบันอันทรงเกียรติไม่น่าจะรับคนพวกนี้เข้ามาเรียน ควรจะให้คนที่ขาดโอกาสให้คนที่ได้พัฒนาประเทศได้เข้าไปศึกษาจะดีกว่า นะฮะนายกอบต.บางสมบูรณ์ว่านะครับสุดท้ายอยากจะให้ญาติผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในส่วนผู้ต้องหาก็ดีหากมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็ขอให้การกับตำรวจอยากจะให้ช่วยการแก้ไขในสิ่งที่ผิดอย่างน้อยที่สุดนะครับแม้ว่านายบิ๊กจะเสียชีวิตไปแล้วก็ จะทำให้คดีนี้คลี่คลายได้อย่างรวดเร็วครับ โดยทางด้านนายกอบต.บางสมบูรณ์นะครับก็กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าตอนรู้ข่าวการตายของนายบิ๊ก ก็นั่งร้องไห้แล้วก็แผ่เมตตาให้และก็ในฐานะที่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมมาทำงานในอบต.ตอนนั้นนายบิ๊กก็ทำงานกับผมด้วยผมมีความปรารถนาดี อยากจะส่งพวงหรีดแสดงความอาลัยไปช่วยงานแต่อาจจะถูกปฏิเสธก็ตามแต่ก็ตั้งใจจะทำให้ด้วยเจตนาที่ดีอีกทั้งตั้งใจจะไปร่วมงานศพเพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันแต่ก็ต้องดูบรรยากาศญาติผู้เสียชีวิตก่อนหากเขา โกรธผมก็เข้าใจแต่กลับกันถ้าเผื่อคู่กรณีของผมไม่เคยมาร่วมงานศพผู้เสียชีวิตของฝ่ายผมเลยนะครับผมจะทำให้เขาดูว่าเวลาที่เราเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆเราควรจะทำตัวอย่างไรครับนี่ ทางด้านนายกอบต.บางสมบูรณ์นะครับเป็นคนที่ถูกลอบสังหารแต่ว่ารอดตายมาได้ครับแต่ว่าฝั่งของตัวเองก็ตายไป1นะครับบาดเจ็บสาหัสอีก2ครับ รอดชีวิต1ครับ คือรอดคือไม่มีอะไรแผ่วพานเลยนะครับตายนี่ก็คือตาย คารถอีก2คนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสอีก1คนนี้คือไม่มีอะไรแผ่วพานเลย คนนี้ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.บางสมบูรณ์จังหวัดนครนายกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยานกรโทประยูรครับ และก็คนที่ผูกคอตายนี่คือนายบิ๊กกุมารขาวเป็นกุญแจดอกสำคัญของคดีนี้ครับหรือว่านายรัฐพลตันสุวรรณรัตน์ครับ คดีนี้ก็เลยดูเหมือนว่าจะ เดินหน้าต่อยากแล้วเพราะว่ากุญแจดอกสำคัญหายไปครับ ทีนี้คดีนี้ผมให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์มากไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนักครับ เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ30ปีที่แล้วครับกรณีของการ อย่างเช่นการลอบยิง เสี่ยจิวชลบุรีหรืออย่างเช่นคุณแคล้วธนกุลครับธนิกุล คล้ายๆกันครับ แต่ว่าคนนี้ปรากฏว่าเป้าหมายรอดครับ นะฮะ ไปถึงท่านได้ผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครนะครับ วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมครับอยากจะเลือกซื้อน้ำมันเหลืองนะครับ วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับเลือกซื้อนี่ครับทางด้าน น้ำมันเหลืองตราต้นโพครับของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับระดับ5ดาวซึ่งทางด้านทีมงาน Clean Radio เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับนะฮะสมทวินอังกี้ตราต้นโพ ของแท้จากตราดนะครับท่านสามารถซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนจีอังกูลฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินนะครับ สำหรับผู้ที่มีความ ปรารถนานะครับอยากจะซื้อ เครื่องอัฐบริขารครับทีนี้ครับไปถวายพระ ในโอกาสที่ เข้าพรรษาปีนี้ครับไปที่นี่ครับร้านอุปถากสาขา2นะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านเครื่องอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยนะครับย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระธรรมยุทธ์สีกันขนุนถวายพระสายวัดป่าครับไปที่นี่ได้เลยครับอุปถากสาขา2ถูกทำถูกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงครับ จำหน่ายนะครับติดต่อสอบถามคุณจินตนานะครับ 090 271 1 090 271 1169 ร้านอุปถากสาขา2แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการที่จะซื้อเซรั่มเพื่อที่จะดูแลผิวอยากหน้าใสหน้าเนียนเหมือนผมนะครับอ้าวนี่เลือกซื้อทางด้านดุสิตาครับ บอกลาทุกปัญหาผิวเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและก็กลางคืนและก็ซึมซับเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าแล้วก็เป็นการสกัดเย็นจากธรรมชาตินะครับด้วยจากงาดุสิตาอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อผิวนะครับทำให้ผิวนุ่มเรียบเนียนป้องกันการเกิดริ้วรอยชะลออายุเซลล์ผิวและก็ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำด้วยดูหน้าผมนี่เป็นตัวอย่างนะครับหน้าใสหน้าเนียนนะครับเลือกใช้งา เขาเรียกว่าเป็นเซรั่มดุสิตามีทั้งโฟมล้างหน้าครีมกันแดดและก็เซรั่มดูแลผิวหน้าผิวกายและก็ดูแลผมนะครับนี่ฮะผมนิ่มโดยเฉพาะผมนี่ทำให้เราป้องกันทำให้ผมนิ่มเป็นธรรมชาติและก็ป้องกันร่วงได้ด้วยครับ นะฮะ ทั้งหมดนี้ครับสามารถซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปครับถนนผาแดงนะครับ อยู่ใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ ผมดูเวลาแล้วนะฮะ <laughs> ดูเวลาแล้วดูเหมือนว่าเวลาไม่น่า ผลเกินเวลามาแล้วนะครับก็คงจะต้องร่ำลากันนะฮะวันนี้จริงๆมีเรื่องอีก 2-3 เรื่องอยากจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนี้ผมอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเพราะว่าผมจะต้องเข้าร่วมประชุมการปลูกต้นไม้ครับเป็นการประชุมซูมมิทติ้งด้วยนะครับ ก็คงจะต้องดูคลิปนี้นะฟังจากคลิปนี้ต่อไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าและก็ภาคบ่ายครับและก็ขอให้วันนี้มีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันสวัสดีครับ